สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั้งหลายครับ ผมปฏิญาณโคตมี ช่อง ปฏิญาณเรคคอร์ดวาปีปทุมครับ สบายดีพี่น้องบ้านเฮาก็ได้ มื้อนี้ผมมีอย่างหลายครับ สถานการณ์โควิดเป็นยังไงเนาะครับ สถานการณ์โควิดบ้านเฮา ผมอยู่ห้องอัดครับอยู่ดีนี่นี่หลังห้องอัดนะครับ ห้องบันทึกเสียงปฏิญาณเรคคอร์ดอยู่ตรงนี้เองครับอันนี้ด้านหลังนะครับ เสียให้เบื้องด้านหลังว่าเป็นยังไงครับ หลังบ้านครับเป็นหลังบ้าน เป็นห้องอัด ที่จริงบ้านก็มีอยู่แต่ว่าอันนี้มาอยู่ห้องอัดครับอยู่ท้องนาครับบรรยากาศดีครับ ตรงนี้ก็ มีแนวอยู่แนวกินธรรมชาติครับนี่มีผัก ผักเกษตรบ้านเฮาเนาะผักกฐินครับ ส่วนท่านนั้นครับ ผมมีแนวหนึ่งอยากบอกให้ฟัง ผมไปดู ใน YouTube เนาะในช่องของผู้นั้นผู้นี้เว่าเรื่อง การกำจัดเพลี้ย การกำจัดเพลี้ย ต้นแคต้นดอกแคนี่ไหมครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆว่าผมได้ความรู้โดยบังเอิญที่ความจริงแล้วผมบ่แม่นเกษตรกรบ่แม่นหยังครับ แต่ชอบปลูกพืชอยู่ เป็นหยังวะที่ ปลูกพืชเนี่ย มันบ่ปากครับ <laughs> มันบ่ปาก เขาเลี้ยงสัตว์เนี่ยเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่เนี่ย บางทีรำคาญเสียงมันเนาะครับยามมันหิวมันหยัง ถ้าปลูกพืชไว้เนี่ย ต้นนี้นะครับต้นแค่มีต้นนึงครับอยู่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆนะครับว่า มันมีเพลี้ยครับ ผมได้วิธีกำจัดเพลี้ยโดยบังเอิญครับที่มาบอกให้ฟังครับ นี่ครับ ดอกแค่ ต้นเดียวครับออกดอก ตลอดเลย มีทุกมือครับ มีดอกขึ้นมาให้กิน วาสนะสิกินต้นเดียวนะครับ บ่ได้ปลูกมันเกิดเอง ก่อนหน้านั้นมันมีเพลี้ยครับนี่ครับเพลี้ย เห็นบ่เนาะ เพลี้ยเนี่ย จนบ่สามารถจะเป็นดอกเป็น ยอดออกมาครับ เพราะว่าเพลี้ยกินเบิดใบกูดใบแห้งเขาครับ ที่ข้างๆบ้านก็มีห้างมดแดง มดแดง เดี๋ยวให้เบิ่งข้างมดแดงครับ นี่ครับด้านนี้ครับอีกต้นหนึ่งต้นดอกแก้วครับ ต้นดอกแก้ว อยู่ฝั่งนี้ ข้างล่างต่ำๆลงมาจะมีห้างมดแดงครับ นี่ครับห้างมดแดง ก็บ่เป็นพิษเป็นภัยครับ เฮาบ่ไปซูนมันบ่ไปติง ไปบายมันมันก็บ่กัดเฮาครับ ผมก็เลยเลยได้ว่ามีความคิดว่าเออเอาห้างมดแดงนี่นะ ไปปล่อยใส่ต้นดอกแค ให้มันกินเพลี้ยมันจะกินบ่นอครับ ผมก็เลยลองไปปล่อยเบิ่งครับ ปรากฏว่า มดแดงมันนี่ครับ มากินเพลี้ยครับ ตัวน้อยๆตัวน้อยๆครับเป็นลูกของเพลี้ย ลูกแมลงเป็นลูกแมลงชนิดหนึ่งเนาะ มันจะมากินครับ เพราะว่าเพลี้ยมันจะกินใบไม้นะครับ แต่มดแดงมันบ่กินใบไม้ครับมันกินสัตว์กินเพลี้ยกินแมลงเนี่ยแหละครับ ปรากฏว่าเพลี้ยหาย นี่ทั้งนี้ทั้งมีแน่อยู่ ครับ ออกยอดออกดอกมาเลยครับดอกดอกแคครับ นะครับ ไม่ต้องไปใช้สารเคมี สารน้ำหมักอันนั้นอันนี้มาหดยากเลยครับ กำจัดโดยใช้วิธีธรรมชาติ นะครับ คือเอามดแดง มาปล่อยไว้ที่ต้นแคนะครับเนี่ย นี่ เพลี้ยตัวน้อยๆเป็นลูกเพลี้ย มดแดงก็มากินครับ นี่ครับมดแดงมากินเห็นไหม กำลังกินอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม เรียบร้อยครับ นี่เห็นไหม นะครับเห็นชัดๆเลยครับเนี่ย มากิน เห็นชัดๆเลยครับ สรุปว่า ไม่ต้องไปพึ่งพา หายาหาสารเคมีสารอะไร น้ำหมักน้ำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้ใช้เลยครับ ต้นดอกแคก็ออกดอกอย่างสวยงามได้กินซุมื้อครับ นี่ครับต้นแค ต้นเดียว นะครับ เป็นพืชมงคลครับ <laughs> เกิดเอง เป็นมงคล มงคลจะในวัติแค่เนาะ แค่แค่กับคำว่าแค่นี่แหละครับเป็นมงคลชื่อเป็นมงคลเป็นจังสันคนไทยเฮา ขันซื้อเป็นมงคล ว่าดีครับ อย่างก็ได้ นี่ครับกำลังออกดอกเลย กิน เสมอครับ ออกดอก เนี่ยเต็มต้นเลยครับ เก็บกินเสมอ นะครับ เนี่ยมดแดงเต็มเลย แต่ไม่เป็นอันตรายนะครับ เวลาต้มปลาก็เอามดแดงนี่ละไปใส่ ต้มปลาได้คือกัน แซ่บดีปันยังกินของธรรมชาติครับ คู่บอกโควิดบ่มาใกล้ดอก ห้องอัด บันทึกเสียงห้องบันทึกเสียงของผมเนี่ย ปฏิญาณเรคคอร์ดเนี่ย อยู่ทงหน้าครับ <laughs> โอ้มดแดงนี่ครับเนี่ยเห็นไหมมดแดง เยอะเลยครับ นี่ตามต้นแคนะครับปล่อยไว้เลย ไม่เป็นอันตรายครับมดแดง กินได้เป็นอาหารอีกต่างหากครับอยู่หลังบ้าน อยู่หลังห้องอัด นี่แหละครับ เป็นขั้วไปในตัวนะครับ ทางนี้ก็ มีอะไรบ้าง มีขิง มีขิงมีข่าตะไคร้ เพียบครบเลยนะครับหลังบ้าน เอามาต้มกินครับ ต้มกำลังดีๆเลยอ่า ป้องกันโควิดวัติพันวา นะครับ ต้มใส่ใบเตยเลยนะครับ ห้องอัดก็อยู่ทางนี้แหละครับ นี่แหละครับ เดินเข้าไปโน่นก็เป็นห้องอัดบันทึกเสียงแล้วครับ ทางนี้ก็ มีต้นใบเตยครับ เนี่ย นี่ต้นใบเตยไปต้มกินต้มใบเตยข่า ตะไคร้อยู่ฟังพุ่น มะนาว เอาบางนาวไปกินกับน้ำอุ่นวะที เนี่ยมะนาว นักร้องเวลามาร้องเพลงเนี่ยโอ้ยถามหาบักนาว เข้าก็มีครับ กำลังเป็นหน่วยเต็มต้นเลย นี่บักนาวมานอมาทีร้อง ร้องเพลงเสียงบ่ออกมาที ครับ นี่แหละครับเอาให้ดูว่า เราอยู่แบบธรรมชาตินะครับ ออร์แกนิกอีหยังเพิ่นว่านั่นแหละครับ อยู่แบบธรรมชาติกินธรรมชาติ อยู่กับสายลมแสงแดดนี่แหละมันมาบ่ฮ้อนดอกโควิด แถวเนี่ย ครับก็สรุปว่า ชีวิตคนเรา มันเกิดมาจากธรรมชาติ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เกิดมาโดยธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาติดีที่สุด กินอาหารแบบ ไร้สารพิษ มีผัก ที่เห็นนะครับกินผักกินพืชกินสัตว์ตามธรรมชาติ ดีที่สุด เขาเรียกว่าอาหารแบบออร์แกนิกอย่างเพิ่นว่านั่นแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีสาระอย่างไรครับ เป็นสาระบอก วิธีกำจัดเพลี้ย จากต้นแคนะครับเพลี้ยของต้นแค โดยใส่มดแดงนะครับแล้วก็ถือโอกาสแนะนำ ห้องอัดห้องบันทึกเสียงปฏิญาณเรคคอร์ดครับ วาปีปทุมนะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั้งหลายครับ เพื่อนเพื่อนนี่ผู้ใดเป็นเพื่อนคอยบ่ว่าที่ <laughs> ก็เป็นเพื่อนกันทั้งมนุษย์ทั้งโลกเลยครับ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันทั้งโลกนะครับมนุษย์มนุษยชาติทั้งโลกบ่ว่าประเทศไทยประเทศลาวประเทศใดก็แล้วแต่นะครับถือว่าเป็นเพื่อนกันครับมนุษย์ในโลกนี้ครับ พันผู้ใดสิเป็นเพื่อนเป็นเซี่ยวใครกะ หกสิบสามแล้วครับปีนี้ บางคนกับบ่เชื่อว่าหน้าตาคือบ่เฒ่ากะเฒ่าแล้วครับอายุเยอะแล้วครับ หกสิบสามปีแล้วแต่ว่ารักธรรมชาติรักดนตรีมักศิลปะนะครับ นะครับเฒ่าแล้วครับผมก็บ่มีแล้วครับเนี่ยเนี่ยเปิดให้เบิ่งครับผมก็บ่มีแล้วครับ อันใดกะ สิคอยเฒ่าคอยหายไปแล้วครับ ถือโอกาสละแค่นี้ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ